ในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่งอะ ขอให้ถอดถอนแพทองธารออกจาก เอ่อ การเป็น เอ่อ ทำเนียบ เอ่อ บัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เพราะว่ามีมัวหมองตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเข้าไปเรียน ก็เรื่อง เรื่องปัญหาแบบข้อสอบนะครับ พอเรียนมาเสร็จมาเป็นนายกรัฐมนตรียังทำให้ประเทศไทยวุ่นวายโกลาหลอีกปัญหานี่ เออ เดี๋ยวฉันเสนอเอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฉันเสนอเอง เดี๋ยวฉันไปรวมพวกอีพวกจบรัฐศาสตร์จุฬามาบอกว่าขอให้ เอ่อ พูดง่ายคือทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพิจารณาถอดถอน เอ่อ แพทองธารออกจากการเป็น เอ่อ บัณฑิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ลบชื่อออกจากการเป็นผู้ศึกษาอยู่ที่คณะ เอ่อ รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันนี้ฉัน เออ ฉัน เดี๋ยวฉันอาจจะทำจริงๆก็ได้ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าทำได้แง่ไหนมากแค่ไหนนะ
<chuckles>
เดี๋ยวถ้าสมมติยื่นไปแล้วมันทำไม่ได้ก็หน้าแหกก็ไม่เอานะนะ แต่พูดไปก่อน
เอาเอาภูมิธรรมด้วยสิ
อะไรนะ
เอาภูมิธรรมออกด้วยสิ
ภูมิธรรม เออ เอาภูมิธรรมออกก็ได้ ภูมิธรรมออกในฐานะอะไรดีอะนะ ภูมิธรรมออกในฐานะ เอ่อ ขี้ข้าทักษิณ
<chuckles> ไม่รู้เอาแต่ข้อหาเนี่ย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ๆ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหารือกันก่อนกับพวก เอ่อ สมาคม เอ่อ นิสิตเก่าคณะ เอ่อ รัฐศาสตร์จุฬา แต่ก็ไม่แน่นะ อีบางคนเนี่ย ซึ่งมันเป็นนายกสมาคมอยู่ตอนเนี้ย กูก็ว่ามันก็อาจจะเป็นขี้ข้าของ <chuckles> ของใครบางคนอยู่ในรัฐบาลนี้นะ บางทีมันอาจจะมาถีบกูออกก็ได้นะ มันบอกอีเฉลิมชัยมึงเรื่องมากนักนะ กูไล่มึงออกดีกว่า แต่ถ้าไล่กูออกนี่กูฟ้องนะมึง ฟ้องนะมึง
<chuckles>
กูไม่ได้ทำอะไรผิด ไล่กูออกไม่ได้นะครับ Anyway กลับมาเรื่อง เอ่อ รอดู อันนี้ต้องรอดูอย่างเดียว ไม่ ไม่มีอะไรที่จะพูดมากกว่านี้ เพราะพยายามจะหาเรื่องมาพูด แต่มันก็ไม่มีอะไรพูด แต่ผมก็ยังงงอะว่า เออ ทำไมมันเอาจีนเข้ามา เพราะว่า ฮุนมาเน็ตมันบอกว่ามันจะเอาจีนเข้าไปด้วย แล้วเรื่องเนี้ยผมกำลังจะรอดูว่า ฝั่งไทยคัดค้านไหม จริงๆคุณต้องคัดค้านนะ คุณให้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้นะ จีนเข้ามาในฐานะอะไรอ่ะ
อืม
เออ แต่ฮุนมาเน็ตมันเขียนจริงๆ มันบอกมันจะใส่ชื่อของจีนเข้ามาด้วย เราก็เลยงงว่า เฮ้ย อย่างน้อยๆกระทรวงต่างประเทศของไทยก็ต้องคัดค้านเรื่องนี้ คุณต้องตั้งคำถามว่าจีนจะเข้ามาในฐานะอะไร มีส่วนได้เสียอะไรกับเรา เออ ไม่งั้นมึงก็อาจจะไปเรียกเขมร เอ้ย พูดผิด ไปเรียกอะไร เอ่อ อังกฤษ อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อะไรเข้ามาเต็มเล็ม ขอโทษ ยู เอ็น น่ะมันยังไม่สนใจมึงเลย แล้วอยู่ดีๆมึงจะไปเรียกจีนมาทำไมวะ เออ แล้วผมพูดจริงนะ จีนก็ไม่ควรจะเข้ามานะ ไม่ควรจะเข้าเลยด้วยมารยาท เพราะหนึ่ง คุณไม่ใช่เป็นคู่กรณี แล้วการที่คุณมาในนามของ สมมุตินะ ถ้า ถ้าฮุนมาเน็ตมันพูดจริงนะ แล้วมันไม่ตอแหลนะ ก็ <coughs> รัฐบาลจีนควรจะต้องมีสติปัญญานะครับ ในฐานะคุณเป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งนะครับ คุณไม่ควรจะเอาคุณของคุณเนี่ยมาอยู่ในฝ่ายที่บอกว่า เอ่อ กัมพูชาเป็นผู้เชิญเข้ามาร่วมสนทนาร่วมเจรจาไม่เกี่ยว คุณไม่เกี่ยวนะครับ คือถ้างั้นคุณต้องวางตัวเป็นกลางไปเลย เห็น เห็นจีนเขาก็เขียนใช่ไหม บอกว่าเขาไม่ได้ให้อาวุธสนับสนุนกัมพูชาตามที่มีข่าวไปกล่าวร้ายว่า ว่า ว่าเขาแอบไปช่วยกัมพูชาเอาของเขิงให้กัมพูชา ก็เนี่ยผมพูดอยู่ตลอดน่ะ อีกับระเบิดอันนั้นน่ะ อีทางการไทยก็ยังปัจจุบันเนี่ยการทางไทย ทางการไทยอ่ะยังไม่ระบุเลยว่าตกลงอ่ะ มันเป็นใครผลิต แต่รู้คน บางคนก็พูดมาแล้วว่า มันผลิตในรัสเซีย ตอนแรกบอกว่าผลิตในจีนนะครับ แต่ว่าก็มีคนบอกว่าจริง ๆ อะต้นกำเนิดอะอยู่ที่รัสเซีย แต่จีนเนี่ยก็เหมือนกับลอกแบบไปผลิต แต่สรุปว่าตอนเนี้ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย อีระเบิดที่ทำให้ทหารไทยขาขาดไป สอง คนเนี่ย ตกลงผลิตที่ไหน พูดให้ชัด ๆ ได้ไหมนะ คือไอ้ของใหม่ของเหม่ยอะ อันนี้ก็ดูรู้ ของที่มันฝังดินเนี่ย เวลามันหยิบขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีทางโลหะจะมันวาวขนาดนั้นหรอกมึง คือเนี่ยผมว่าเรื่องที่มันควรจะทำให้มันกระจ่างชัด ยังไม่กระจ่างเลยนะ อันนี้คือฝั่งเรานะ แล้วมึงจะไปชี้แจงใครเขาได้ว่า เนี่ยคนไทยยังมาถามผมอยู่เลยว่า "เฮ้ย เหลิม ตกลงอีระเบิดนั่นน่ะ แม่งจีนผลิตหรือรัสเซียผลิตหรืออะไร?" บอกไม่รู้ กูก็ไม่รู้ ก็เขาไม่เห็นจะพูดให้มันเป็นชิ้นเป็นอันน่ะ ก็เห็นพูดประมาณก้ำ ๆ กึ่ง ๆ แล้วก็ไม่พูดให้ชัดว่าใครผลิต โอเคแน่นอน ถามว่ามา มาวางเมื่อไหร่เนี่ยมันคงตอบไม่ได้หรอก แต่มันก็ต้องย้ำว่าทหารไทยอะลาดตระเวนอยู่ตรงนั้นทุกวัน แล้วทำไมไม่โดน แล้วทำไมวันนั้นจึงโดน อะไรประมาณเนี้ย ตกลงมึงมาฝังตอนไหน คือผมว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันต้อง มันต้องพูดอะ ไม่ใช่พูดแค่บอกว่าขอประณามที่ทำให้ทหารไทยขาขาด ผมว่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่ต้องพูดก็คือ คุณมาทำเนี่ย ของที่คุณใช้อะมันใช้มาจากประเทศไหน มันก็ไปสืบ ห หาได้ว่า คือแล้วถ้าเรายืนยันว่าเราไม่มีของแบบนี้ในกองทัพเรา ก็ต้องมีของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วรุ่นนี้ผลิตเมื่อไหร่นะ ซีรีส์นี้ผลิตเมื่อไหร่ แบบนี้ผลิตเมื่อไหร่ แล้วคุณแสดงว่าคุณมีการค้าขาย หรือคุณมีการสนับสนุนให้กัมพูชาใช่ไหม ก็ต้องตั้งคำถามไปอะ หรือถ้าจะบอกว่าไม่ มันมาขโมยของกูเอง เหมือนตอนที่ไอ้คนไท